สวัสดีครับผม วันนี้ผมมากับฮีโร่ที่มีชื่อว่านาคอสนะ ตานี้เล่นในตำแหน่งของ jungle หรือว่าป่านะครับ มาดูว่านาคอสผมจะเกิดไหมตานี้ ผมไม่อยากเล่นพี่เลยนะ แต่ทีมเหลือทางเลือกให้ผมตัวเดียวอะ สับโป๊ะ อ่า skill แรกผมจะอัพ skill สองนำนะ เพราะว่า skill สอง cooldown มันจะไวกว่า skill หนึ่งนะ ชึบชึบ ทูติดขี้แรงอยู่นะครับชอบ ไม่เน้นค่าครับ ผมเน้นดันป้อมอย่างเดียวนะ
skill สอง ยังไม่พร้อม
มือไม่ไวพอครับ อือหือมันกระตุกได้ใจมาก
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โทษครับ โทษ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เสียเลยครับต้นเกม
Dragon and Slayer have appeared. Dragon has been defeated.
อ้ายทางดงแย่งอยู่อะ
โจมตี
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้โหเข้ามาแจกเฉยๆครับ
Enemy double kill. Enemy ultimate.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
พยายามตั้งใจเล่นอยู่ครับ แจกสองแล้ว ไม่โอเคแล้วนะครับ ป่าเล่นตำแหน่งแบบนี้
รวมตัว ช่วยดู ลิลีนาถอย
อย่าเพิ่งเปิดทีมไฟเพื่อน
An ally has been defeated.
เขาหมดแล้วไม่เหลือแล้ว skill
You have been defeated.
ไม่มีใครตามเลยอ่ะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
โทษด้วยครับขอโทษด้วย อาจจะแพ้ได้เลยนะเนี่ย
An enemy has been defeated.
โจมตี
An enemy has been defeated.
เกินไปมั่ง
Enemy onslaught.
สับไม่เข้าเลยอ่ะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Nice assist.
สู้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ
ถอยป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีถอย
พยายามทำที่ทำได้
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
โจมตี อิกนิส ฝากดูแลป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ยังไม่เกิด
Enemy ultimate.
โอ้
Your tower has been destroyed. Shut down. Your team has destroyed a tower.
An enemy has been defeated.
ตานี้ทีมเธอแบกผมเลยนะ โอ้โหทุกตาเนี่ย
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
An enemy has been defeated. Enemy bloodbath.
ช่วยดู
An ally has been defeated.
นาครอส
Dragon has been defeated.
ฝากดูแลป้อมด้วย
You have been defeated. Enemy dominating. An enemy has been defeated.
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Enemy legendary. Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี ยักษ์คำราม
An ally has been defeated.
โอ้ยแย่แย่เกมตามแย่มาก
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. Enemy legendary. An ally has been
ป้อมในของ เรา
เตรียมตอนนี้เตรียม
ถูกโจมตี
defeated.
ตัวโดนรายงานแน่นอนครับ
Enemy double kill. Your tower has been destroyed.
Dark Slayer has been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ขอสปอตคิดหน่อย
An enemy has been defeated.
โหดเกิน
Enemy ultimate. Enemy double kill.
ป้อมในของเรา
อุ้ยสตันผมอีกสตันผมอีก
ถูกโจมตี ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ป้อมฝ่ายเราแตกหมดแล้ว super creep จะถูก ปล่อยไปยังเลน
Your tower has been destroyed.
กลาง
You have been defeated.
ไม่แย่ก็ถือว่าแย่มากตานี้ ตานี้เกมบันไลจริงๆ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
แจกแปดตัวเลยนะครับ ไม่มีทั้งแอซิดไม่ที่มีทั้งอะไรเลย
เคลียร์ creep เลน Dark ที
แสงสว่างมิอาจชนะความมืดได้
รวมตัว
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
An enemy has been defeated.
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
Defeated.
แรงมาก
Enemy ultimate. Enemy bloodbath.
จบแล้วครับ แบบนี้นาคอสกันบ้านตัวเดียว มันจะกันได้ยังไงยัง
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Enemy dominating.
โอ้โห เกินไป อืม